เออ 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 พวกเรานักศึกษาพยาบาลบรมราชชนนีเอิงเอยชนนีขอกล่าวสวัสดีโบกมือทักทายเอ
เออ
ยแล้วทักทาย
ทักทาย
พวกหนูลูกหลานจะมาขับขานบรรเลงสร้างความคืนเคงเป็นเพลงเนวดายไข้เลือดออกอันตรายจะบอกให้ทุกท่านโปรดมาฟังฉันจะอธิบาย
โปรดมาฟังฉันจะอธิบายขอกำลังใจสักหน่อยนิ้วก้อยนิ้วชี้ให้พวกหนูได้มีกำลังใจเรื่องเราจะเป็นยังไงต้องไปรับฟัง
เอิงเอ
เอิงเอยแล้วรับฟังรีบปรบมือดังๆสิเป็นไร
ยแล้วรับฟัง
เออ
เอ ย
แล้วเป็นไร
เป็นไร
ค่ะต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรีได้นำความรู้ดีๆเรื่องไวรัสเดงกีมาฝากทุกคนกันค่ะ
ค่ะอุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย
ใครคะ
นั่น
อุ๊ย
นั่นนั่นนั่นพี่อสมเขามารอนู่นและรอนานไหมคะพี่พี่
ไม่นานเลยจ้า
โอ้ยมีนายอย่างนี้มันน่าให้ยืนอีกสักสามสิบนาทีนะคะ
นั่นสิค่ะ <laughs> งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราส่งเวทีให้กับพี่ๆอสมได้มามอบความรู้ให้กับเรากันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้ ได้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
หนูนะคะก็เป็นอสมตำบลสนามชัยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาแจกทรายอเบตให้พ่อแม่พี่น้องชาวสนามชัยทุกคนนะคะ เพราะว่านะคะช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้ว
ใช
ก็จะมี่ ลูกน้ำยุงลายอยู่ตามหม้อไหกระมังถังตุ่ม
ถูกต้องตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้ตัวจ้อย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราโดนกัดไปเนี่ยก็จะเป็นไวรัสที่เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะคะ ก็จะอันตรายถึงชีวิตได้
เอออันตรายเนอะ
แล้ววันนี้เราจะมาลงชุมชนเยี่ยมบ้านนะคะ ไปบ้านไหนดีคะพี่จ๊ะ
อุ๊ยมามองหาบ้านกันก่อนไหม บ้านไหนดีอะ
บ้านใกล้ๆนั่นไหมฉันว่า
อุ๊ย บ้านนี้หมาดุ
ใช่
บ้านนี้เลยเนอะโอเคไปบ้านนี้กันเลยค่ะ
เอ้ยยูหูยูหูมีใครอยู่ไหมหนอ เอิงเอยแล้วไม่หนอ คนสวยอสม แวะมาทักทาย
เออ
เออ ยแล้วทักทายจะบ้านใกล้บ้านใกล้เราก็ไปได้หมด ขอแค่ค่าน้ำมันรถสักห้าสิบเป็นไร วันนี้จะมากระจายแจกทรายอาเบด You don't forget มันใช้ยังไง แจกทรายอาเบดเชิญสังเกตรับฟัง เอิงเอยแล้วรับฟังให้หยอดลงแหล่งน้ำขังที่มีอยู่ทั่วไป เอ
เออ
ยแล้วทั่วไป มีคนอยู่ ติ้งนอง
ปิ๊งปอง
สวัสดีจ้า
มาทำอะ
สวัสดีจ้าพี่
มาทำอะไรกันจ๊ะ
มาแจกสายเบส
แจกทรายแจกทรายอะไร
สายเบสจ้ะ
ซาเบตรู้จักไหมคะคุณพี่
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อุ้ยพวกหนูมาแจกฟรีคุณพี่เนี่ยช่วงนี้มันใกล้หน้าฝนลูกน้ำยุงลายมันเยอะเยอะอันตรายกับลูกน้อยของคุณพี่มากๆเลยอะค่ะเนี่ยเนี่ยนะคะนี่ซองสีนี้อ่า คุณพี่คะอันนี้คือไว้หยอดตามแหล่งน้ำขังรอบๆบ้านได้เลยนะคะถ้ามีอะไรนี่ก็ถ้าเกิดสมมติมีน้ำขังนิดนึงความทิ้งไปเลยก็ได้อะอืม
โอ้ยฉันไม่สนใจหรอกพวกเธอออกไปได้แล้ว
เออพี่จ๊ะตรงนี้เป็นประโยชน์กับพี่แล้วก็ลูกนะจ๊ะ
โอ้ย เอ้ย
ไม่เอาไม่เอาแล้วแปลก
อะไรอะไรจะมาทำไมนักหนา เอ้ยแล้วนักหนารู้ไหมฉันเสียเวลาเจรจามากมายเอ
เออเอยแล้วมากมาย
ยแล้ว ต้องไปเล่น Free Fire Minecraft สร้างบ้านธุรกิจร้อยล้านยุ่งยากเหลือหลายต้องลงทุนเทรดหุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจฉันให้เวลาอีกนิดแกอย่ามัวร่ำไรมีอะไรพูดมาอย่าลีลามากความเอ
เออเอยแล้วมาความ
อย่าทำตัวลุ่มล่ามลับล่ออยู่ได้
เออเอย
แล้วอยู่ได้
ทำตัวลุ่มล่ามลับล่ออยู่ได้ หนูก็เข้าตามตอกออกตามประตูนะจ๊ะพี่ กดกิ่งต่างหาก
แต่เธอมาบ้านฉันเวลาเนี้ยไม่รู้หรือไงว่าฉันไม่ว่าง
พี่จ๋าเวลาอันน้อยนิดของพี่เนี่ยสละให้พวกหนูนิดนึงเองไม่เป็นไรเลย
เสียเวลา
โอ้ยเอ้ยอสมคนสวยมีเรื่องมาบอกไข้เลือดออกกำลังแพร่กระจาย เออเอยแพร่กระจาย เราต้องป้องกันไว้ก่อนคุณขาป่วยไข้ขึ้นมา จะอันตรายความองความตุ่มหมอให้สารพัด เราต้องกำจัด ลูกน้ำยุงลาย ปลอดภัยจากโรคร้ายนะจ๊ะอีหนู เอิงเอยแล้วอีหนู Nice to meet you and say goodbye เออเอยแล้ว goodbye อะไรจะพี่ฉันก็หมดเรื่องจะพูดกับพี่แล้วเหมือนกัน เอาไหมเนี่ยเออ
เอาก็ได้ไหนๆก็มาแล้ว
ก็นั่นละจ้าแค่นี้เองแหม่แม่แม่อะต่อไปอะไรดีล่ะ
ฉันว่านะ คนน่ะก็ยังไม่ค่อยจะรู้จัก เพราะว่าวิทยาลัยพยาบาลอ่ะเขามีปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสี
ปิงปองเจ็ดสีคืออะไรอ่ะ
เอ้าไม่รู้เหรอไอ้ปิงปองสีสีอ่ะ
ฉันไม่รู้เลยคืออะไรก็ไม่รู้
ฉัน
พูดอะไรกันเนี่ย
ฉันจะบอกให้พี่รู้นะเนี่ยอะ
เดี๋ยวฉันนะ จะไปตามเพื่อนๆอสมมาจ้ะพี่
ก็มาสิมาสิ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่ฟัง
มาเลย
ได้ This is my team okay you know come on มาจ้า มา มาแล้ว หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ
ไปพักก่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเชิญคุณแม่นะจ๊ะไปนั่งพักก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้า
ปิงปองเจ็ดสีน้องพี่จดจำปิงปองเจ็ดสี
น้องพี่จดจำตั้งแต่ขาวถึงดำ ประเมินร่างกาย
ระดับขาวถึงดำประเมินร่างกาย มาจากพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องก็จะมาเล่าปิงปองชีวิตเจ็ดสีให้พี่ๆฟังก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะเริ่มจากสีขาวก่อนเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
ระยะปลอดภัยไม่พบลูกน้ำลูกไงจ้า ปฏิบัติตามหลักห้าปอขอ
ห้าปหนึ่งขอ
จ้าส่วนปอยให้หนึ่งนะจ๊ะ ปิดฝาภาชนะให้สนิทจ้า
ปอที่สองละจ๊ะ
ปอที่สองนะจ๊ะปล่อยปลากินลูกน้ำจ้า
แล้วแล้วปอที่สามละจ้ะพี่
ปอที่สามนะจ๊ะเปลี่ยนภาชนะที่ปิดไม่ได้ปิดฝาไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วปอที่สี่นี่มันยังไงล่ะจ๊ะ
ปอที่สี่นะจ๊ะปฏิบัติเป็นประจำอย่างน้อยทุกๆเจ็ดวันจ้าส่วนปอที่ห้านะจ๊ะปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายจ้าและหนึ่งขอนะจ๊ะ
ขออะไรอะจ๊ะ
ขอขัดไข่จ้า
อุ๊ยไข่อะไรจ๊ะ
ไข่ยุกน้ำลุงลายจ้า ขัดพื้นดินนะจ๊ะไม่ให้ ขัดพื้นดินเพื่อให้ไข่ตายแห้งจ้า
จ้า ต่อไปนะจะเป็นจะเป็นสีเขียวอ่อนนะจ๊ะก็เป็นระยะที่เสี่ยงต่ำของการที่พบลูกน้ำยุงลาย เราก็ต้องสำรวจในครัวเรือนนะจ๊ะว่ามีลูกน้ำยุงลายหรือเปล่าจ้า
อ่ะต่อไปเป็นสีเขียวเข้มนะจ๊ะก็คือระดับเสี่ยงปานกลางค่ะก็จะต้องหยอดทรายอะเบตใส่ภาชนะที่มีน้ำขังนะคะอย่างน้อยทุกสามเดือนค่ะแล้วก็ตรวจสอบนะคะ บริเวณรอบบ้านเรานะคะว่ามีน้ำขังหรือเปล่าค่ะ
ต่อไปนะคะสีเหลืองค่ะระยะเสี่ยงสูงนะคะต้องตรวจร่างกายนะคะดูว่ามีไข้สูงอาเจียนศีรแล้วก็วิงเวียนศีรษะไหมค่ะถ้ามีอาการนะคะให้รีบไปพบแพทย์จ้า
ต่อไปจะเป็นสีส้มนะคะก็เป็นภาวะอันตรายเลยนะคะจะมีอาการไข้สูงนะคะอาเจียนท้องเสียนะคะแล้วก็จะมีจุดแดงตามตัวก็ให้รีบพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นสีแดงนะจ๊ะเป็นภาวะไข้เลือดออกแล้วค่ะก็คือจะมีโอกาสมีภาวะแทรกซ้อนนะคะก็ถ้าแบบว่าลูกๆหลานๆมีภาวะแทรกซ้อนก็ควรนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยจ้า
แล้วแล้วสีดำล่ะจ๊ะอันตรายไหมจ๊ะ
สีดำนี่อันตรายสุดเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีความดันโลหิตต่ำมีมือเท้าเย็นนะคะให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้ด่วนที่สุดเลยจ้า
จ้าพวกเราขอให้พี่ๆน้องๆนะคะเก็บความรู้เดียวกับปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสีกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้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  โอ้ลูกแม่โอ้ หมอหมอคะหมอ
ว่ายังไงจ๊ะ
ลูกฉันเป็นอะไรไม่รู้ร้องไห้ไม่หยุดเลย
ไหนไหนไหนมีอาการยังไงบ้างจ๊ะ
อาการเหรอจ๊ะ
ใช่
ก็มีไข้สูงอะจ๊ะหมอ เอ้ยมีไข้สูงเฉียบพลันแดงผื่นคันตามตัวเอิงเอยแล้วตามตัว ตัวร้อนเหมือนไฟ เออเอยแล้วเหมือนไฟ
จึงต้องเลี่ยงยุงกัดสุด จัดเลยพี่จ๋าอย่าลืมเลยนะ ความฝ่าป้องกันได้ จะรักษาไข้เลือดออกพี่จะบอกให้รู้ น้องๆหนูหนูๆอย่าลืมจำไว้โดยดื่มน้ำสะอาดปริมาตรพอดี หนึ่งพันเจ็ดร้อยซีซีกำลังดีช่วยได้ แล้วมีอีกวิธีถ้าหากมีไข้ตัวร้อน ต้องให้น้องนอน พักผ่อนเร็วไวร่วมกับการใช้ยาพาราเซตามอล เอิงเอยเซตามอล ให้เช็ดตัวย้อนระบายความร้อนออกไป เออ แล้วออกไป จำไว้นะจ๊ะคุณแม่ เอาไปดูแลลูกนะจ๊ะ
จ้าเข้าใจแล้วจ้ะคุณหมอ
มาจ้าพี่จ๋า วันนี้หนูจะบอกว่า ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับความรู้ไข้เลือดออกนะคะถ้าหากใครมีภาชนะให้เทน้ำทิ้งและปิดฝาโอ่งให้เรียบร้อยถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงมีไข้มีผื่นตามตัวให้รีบไปหาหมอนะจ๊ะ
ค่ะกลุ่มของเราเขาหมดเวลาไปแล้วนะคะ ฝากความรู้เรื่องไข้เลือดออกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เอ้ยได้ฟังเพลงอีแซวพอให้เป็นแนวทาง เอิงเอยเป็นแนวทาง อย่าลืมเลือนลางขอให้โจดจำไว้ เวลาพี่มีน้อยอย่าเศร้าสร้อยกันนัก ให้ทุกคนตระหนักรู้จักเอาใจใส่ สืบสานเพลงพื้นบ้านในด้านการพยาบาล เป็นความรู้พื้นฐานให้ติดตัวกันไว้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเอิงเอยชนนานีขอให้น้องพี่สุขภาพดีทุกคนไป เอยทุกคนไป